แห้งหลังจากปันปันเอาบริชุดลงไปเลย ว่า บอกอะไรครับเจ๊ถ้าทำงานไปเสียคนถ้าไปจับไปลวง เอาคันนี้ก็เซตอีกคันนะครับเด้อนี่เป็นงานลอกสีเด้อครับเป็นงานเกรดเอลอกสีคันนี้เป็นแลกเกอร์นกแก้วเด้อครับ คันนี้เป็นแลกเกอร์นกแก้วเด้อ ความเงาช่ำก็ได้ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้แล้วรถที่เฮ็ดสีไปอย่าไปคุ้มผาเด้อครับเด้อเพราะมันอบความชื้นมันเสียเฮ็ดสีเป็นผดได้แจ้งลูกค้าทุกคนเลย ที่เฮ็ดสีไปอย่าไปคุ้มผาเด็ดขาดเลย เพราะมันสิเป็นผดอีหลีนี่แหละครับบ่ได้ตัว มันอมความชื้น จอดตากแดดอย่างเดียวเลยครับถ้านกขี่ใส่ก็ให้เอาทิชชู่ด้วยครับด้วยชุบน้ำ ชุบน้ำเช็ดเบาๆ ซ้ำนั่นแหละ คันนี้ก็เป็นให้ทองเนาะ งามๆอีกคันหนึ่ง คันนี้ก็เป็นอดีตแท็กซี่แหละหาที่เป็นอดีตแท็กซี่ถ้าผมจำไม่ผิด เป็นอดีตแท็กซี่ ประมาณนี้เลยครับความเงาความงามความช้ำ ประมาณนี้แหละ ถือว่าโอเคแล้วล่ะ เรียบร้อย อยากเฮ็ดสีก็ติดต่อไปได้ครับอยู่เพชรเกษมเก้าหนึ่งซอยลุงบ้านนะครับเด้อ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สาม แปด สอง หก หนึ่ง สาม เฮ็ดสีด้วยระบบ สอง เค เท่านั้นครับ เต็มระบบ